เมื่อฝึก 4 ท่าตาม EP 2 มาแล้ว คราวนี้มาเพิ่มความหนักของ 4 ท่านี้กันค่ะ ก่อนฝึกตาม EP นี้ควรวอร์มก่อนนะคะ โดยอาจจะวอร์มด้วยท่าฝึกใน EP 2 ก่อนก็ได้ เริ่มนะคะ ท่าแรก Jumping Jack หรือก็คือกระโดดตบนั่นเองค่ะ ลองกระโดดช้าๆ เพื่อให้จับจังหวะได้ก่อน เมื่อจับจังหวะได้แล้ว ทีนี้ก็เร็วค่ะ กระโดดเร็วๆ 30-50 ครั้งนะคะ ท่าที่ 2 Bear Squat ตั้งท่าคลานแบบหมีก่อนนะคะ Bear Squat มี 2 แบบค่ะ คือแบบแนวนอนและแบบแนวตั้ง มาที่แบบแนวนอนก่อนนะคะ เมื่อตั้งท่าคลานแบบนี้แล้ว ให้โล้ตัวไปด้านหน้า และถอยตัวมาด้านหลัง โดยที่ยังรักษาระดับเข่าให้สูงจากพื้นประมาณ 2 นิ้วตลอดเวลาทำ10 ครั้งนะคะ ส่วนแบบแนวตั้งหลังจากที่เราตั้งท่าคลานแบบหมี ก็ให้โด่งก้นขึ้นจนน่องตึงเลยค่ะ แล้วลดตัวลงสู่ท่าเริ่มต้นทำ10 ครั้งเหมือนกันค่ะ ท่าต่อไปคือ High Knee Run หรือก็คือวิ่งยกเข่าสูง ขณะวิ่งอย่าลืมยกสะโพกขึ้น กดไหล่ลงแล้วดันไหล่ไปข้างหลังด้วยนะคะ วิ่ง 10ถึง39 ค่ะ และท่าสุดท้าย Goblet Squat ใช้ 2 มือจับดัมเบลหนัก 3-5 กิโลไว้ในระดับอก หลังตรงค่ะ แล้ว hip hinge จากนั้นจึงย่อเข่า ย่อลงเท่าที่ไหวนะคะ แต่ถ้าทำได้ก็พยายามให้หน้าขาขนานพื้น ไม่ลืมให้น้ำหนักอยู่ที่ส้นเท้านะคะ เพื่อหลังของเราจะได้ไม่พับมาด้านหน้ามากนะ และไม่ลืมกดนิ้วเท้าไว้ด้วยค่ะ กันเข่าหุบอันเป็นอีกเหตุหนึ่งให้ปวดเข่า เมื่อลดตัวลงถึงระดับที่ต่ำสุดแล้ว เมื่อจะยกตัวขึ้นก็ให้บีบก้นใช้พลังจากก้นส่งตัวขึ้นค่ะทำ10 ครั้งนะคะ และทั้งหมดนี้นับเป็น 1 เซต ถ้าเป็นไปได้ก็ทำ3เซต สัปดาห์ละ 2-3 วันค่ะ